ชาวลัคนาราศีสิงห์ ตั้งใจฟังดีๆนะครับดวงชะตาของท่านในเดือน ตุลาคมนะครับ2566เดือนที่มีดาวย้ายถึง5ดวงด้วยกัน นี่ผมไม่ได้นับรวมดาวจันทร์ที่มันย้ายทุกๆ2วันครึ่งนะครับจริงๆเนี่ยดาวมันเริ่มขยับย้ายตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยาแล้ว ประมาณวันที่28กันยา ดาวพุธกับดาวศุกร์ก็ย้าย นะทีนี้ไอ้ดาวศุกร์เนี่ยมันย้ายมาทับลัคนาราศีสิงห์ ก่อนหน้านี้มันก็เคยย้ายอย่างนี้แหละนะครับแล้วมันย้ายถอยหลังไปทีนี้ก่อนหน้านี้มันไปทับกับอาทิตย์ทับกับพุธทีนี้ไอ้พุธกับอาทิตย์ก็ย้ายหมดแล้วเหลือดาวศุกร์ดวงเดียวทับลัคนาราศีสิงห์ นะครับทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่า มันไปตรีโกณกับดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคไอ้ดาวศุกร์ดวงเนี้ยนะครับ <coughs> ซึ่งเป็นการตรีโกณของดาวสุภเคราะห์ทั้งคู่เขาเรียกคู่ทรัพย์สิน นะครับ ส่วนดาวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวอังคารดาวอาทิตย์นะครับ เอาอย่างนี้ก่อน อังคารย้ายวันที่3ตุลาคม นะ อาทิตย์เนี่ยย้าย18ตุลาคม แล้วก็ราหูเนี่ยย้าย17ราหูย้ายก่อนแล้วดาวอาทิตย์ย้ายตามแต่ว่าอาทิตย์มันย้ายของมันทุกเดือนอยู่แล้ว ผมสรุปให้ฟังแบบนี้นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะเต็มไปด้วยเขาเรียกว่าคนที่เข้ามารู้จักใหม่ๆอย่างมากมาย นะแล้วก็อาจจะเป็นการรู้จักกันแล้วมีการดีลงานมาให้กันด้วยก็ได้ เป็นการรู้จักแล้วเป็นมิตรภาพที่ดีก็ได้ เป็นการรู้จักแล้วนำมาซึ่งงานและความรู้สึกพิเศษส่วนตัวก็ได้ มันไปได้หลายแนวทางแต่ล้วนแล้วแต่เอาอย่างนี้สุขทับรักยังไงก็ดีสรุป นะมาจากเรือนการงานนะครับแล้วก็มาทับลัคนา เล็งไปยังดาวเสาร์หรือดาวเสาร์เล็งมายังดาวศุกร์ได้ทั้งสองแบบ นะผมจะอธิบายให้ฟังตรงนี้ก่อนว่าการที่ดาวมีการขยับย้ายแบบนี้ นะ ส่งผลให้การเงินการทองการเมคมันนี่การหาเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนตุลาคม จะมีโอกาสได้เงินจากหลายหลายทาง ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่บางทีไอ้ลูกค้าเดิมนี่แหละนะครับดึงเอาลูกค้าใหม่เข้ามาเพราะว่าเรามีผลงาน นะครับฉะนั้นนะการเงินการทองจะขยับดีทีเดียวโดยเฉพาะในวันที่6ถึงวันที่10ตุลาคม ส่วนในช่วงวันที่1ถึงวันที่5เนี่ยมันเป็นช่วงที่มีโอกาสเจอเพื่อนเก่าหรือใครคนเก่าๆมาทักทายมารู้จักกัน แต่ในความหมายนัยยะที่ซินแสหมิงบอกตรงเนี้ยไอ้เรื่องการเงินเนี่ย6ถึง10เนี่ยเป็นช่วงที่ดีมาก11จนถึง15ช่วงนั้นจะคุยจะคบ นะครับจะมีสังคมอะไรก็ตามดูให้ดีนิดหนึ่ง มันจะมีคนที่เหมือนกับทริกกี้หรือคนที่แบบว่าตลบตะแลงตลบตะแหลเข้ามาอยู่ในวงสังคมนั้นด้วย พยายามอย่าไปเล่าเรื่องส่วนตัวของเราให้ใครฟัง นะครับมันจะนำไปพูดในทางที่เสียหายนะปิงกันไว้ง่ายๆอย่างนี้แหละ แล้วพอวันที่16จนถึง20งานก็ขยับดีขึ้นขยับดีขึ้นมีความก้าวหน้าขึ้น21จนถึง25งานยังดีต่อเนื่องแต่ในช่วงนั้นมันเหมือนกับการได้ทำงานไปพักผ่อนไปด้วย ดาวมันเดินแบบนี้แหละ นะฮะดาวมันเดินแบบนี้แหละแล้วก็26จนถึง31ช่วงนั้นก็แฮปปี้มีความสุขกายสบายใจขึ้น มีความรู้สึกปลอดโปร่งขึ้น สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือเรื่องการเงิน ไอ้สิงห์เนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ยช่วงปลายกันยาแล้วก็เข้ามาต้นตุลาคมเนี่ยสิงห์รายจ่ายมันเยอะ มันก็เลยกลัวว่าจะหมุนเงินไม่ทันแต่เชื่อเถอะว่า เรื่องของการเงินไม่ได้มีปัญหาเลยคุณจะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ที่จะมีเงินเข้ามาได้ตลอดทั้งเดือนตุลาคมตรงนี้ อย่ากันนั้นเลยนะสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ ขอให้คุณนะครับดูเรื่องของการแสดงออก นะเรื่องการแสดงออกเรื่องโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กให้ดีนิดหนึ่ง ใครที่เราดูแล้วนะครับมาแบบไม่ได้เป็นมิตร พยายามห่างพยายามเลี่ยง หรือเราจะไปแสดงออกอะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วดูแล้วเป็นการแสดงออกที่ติดลบ หรือเลี่ยงได้เป็นเลี่ยงเลี่ยงได้ดีก็ควรเลี่ยงนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ นะ ทีนี้ส่วนในส่วนของดาวราหูที่อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยจริงๆดาวเพิ่งย้ายยังไปนับอะไรกับมันมากไม่ได้หรอก แต่ก็เอาเถอะนะครับเอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น สิ่งที่ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับคือศุกร์กับเสาเสากับศุกร์เนี่ยมันเล็งกันอยู่ นะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็ชัดเจนมากว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์จริงๆคุณก็ระมัดระวังตัวอยู่แล้วในการที่จะคบหาใคร สัญชาตญาณของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเปิดใจให้คนยากบางทีดูเหมือนกับว่าเอ้ยคุยกับคนนู้นดีคุยกับคนนี้ดีเอ้ยจริงๆแล้วเป็นคนง่ายๆหรือเปล่า no ไม่ใช่ชาวสิงห์นี่แม่งมีเขาเรียกว่า โอ้อย่าให้พูดอย่าให้แซด มีความอีโก้อยู่ในตัวเองสูงแล้วก็ไม่ใช่ขี้ๆที่จะมาบอกว่า มาหลอกหรือมาอะไรง่ายๆชาวลัคนาราศีสิงห์เขารายละเอียดดีเทลเยอะจะตาย นะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่อย่างไรก็ดีนะผมมองดูแล้วว่ามันน่าจะมีใครมารู้จักเจอกันความสัมพันธ์จะไปในแนวทางของการเป็นเพื่อน หรือเป็นคนที่คุยแล้วถูกคอเป็นคนที่คุยแล้วถูกจริตความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะดำเนินไปแบบนี้เพราะดาวศุกร์ที่มาทับลัคมันให้ผลแบบนี้ แต่ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็พึงระวังนิดนึงนะครับเสาร์ที่มาเล็งลัคเนี่ย ผมก็ย้ำว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักอะไรของเราไม่จำเป็นก็อย่าไปเปิดเผยมาก อย่าให้ใครมารับรู้เรื่องอะไรของเรามากบางคนมันพยายามทำตัวมาสนิทกับเราเพื่อมาอยากจะมารู้อะไรเกี่ยวเรื่องของเราก็ไม่ได้ส่งผลดีอะไรก็พยายามห่างๆครับคบแต่ในส่วนที่พอคบได้พอแล้วนะ สิ่งที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วจะมีความจุกจิกใจกันหรือให้ระวังความรู้สึก การแสดงออกบางอย่างทำให้ขัดแย้งหรือมีปากเสียงจุกจิกกันในเรื่องของการเงิน เนี่ยคือสิ่งที่ต้องระวังและสิงห์ก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงสุขภาพร่างกายของคู่ครองพอสมควร นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวเสาร์ที่เป็นเล็งดาวศุกร์นั่นเอง นะหรือเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตเขาเป็นห่วงเขาจะต้องเดินทางยังไงเป็นห่วงสุขภาพร่างกายเขาอะไรแบบนี้แหละครับ นะครับพูดง่ายๆคือมีโอกาสจะทุกข์ใจเกี่ยวกับแฟนก็คือในส่วนที่ผมพยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว นะ